ตำนานผีญี่ปุ่น หินสามเหลี่ยมใต้ศาลเจ้าเก่า Sankaku Ishi no Tatari สถานที่ต้องห้าม ศาลเจ้าอุซุมิ อุซุมิชิจิในหุบเขาลึกของจังหวัดยามานาชิมีศาลเจ้าเก่าแก่ที่ไม่มีชื่อปรากฏในแผนที่ยุคใหม่ ชาวบ้านได้ขานกันว่าศาลเจ้าอุซุมิศาลเจ้าถูกทิ้งร้างมานานหลายร้อยปีและว่ากันว่า ไม่มีใครกล้าหยิบอย่างเข้าไปตั้งแต่ยุคเอโดะตอนต้นใต้ศาลเจ้านั้นมีสิ่งหนึ่ง ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องหินสามเหลี่ยม รูปร่างแหลมคมสูงประมาณหัวเข่าวางตะแคงฝังครึ่งหนึ่งลงดินรูปทรงคล้ายสามเหลี่ยมเบี้ยวๆสีดำเข้มและเย็นเอ ยียบตลอดปีไม่ว่าฤดูไหน ก็ไม่มีตะไคร่น้ำก่อตำนานต้นกำเนิด อุซุมิโนะคุโรอิเมะ อุซุมิแม่มืด ในยุคเฮอันมีหญิงสาวผู้หนึ่งชื่อ โคโคโระถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทรยศที่ติดต่อกับปีศาจภูเขาแม้เธอจะตั้งครรภ์กับบุตรของนักบวชสา และเจ้าผู้หนึ่งแต่กลับถูกจับมัดแล้วฝังทั้งเป็นใต้ศาลเจ้า และใช้หินสามเหลี่ยมดำปักลงบ่อนอกเพื่อสะกดดวงวิญญาณมีเสียงเล่าว่าเธอกรีดร้องจนกระทั่งเสียงหายกลืนไปกับพื้นดิน และต่อมาหินสามเหลี่ยมนั้นก็เปลี่ยนสีจากเทาเป็นดำสนิทด้วยคำสาปของเธอ คำสาปของหินตั้งแต่นั้นมามีคนกล้าท้าทาย หลายคนพยายามหยิบหรือขยับหินสามเหลี่ยมนั้น ทุกคนล้มป่วยภายในสามวันบางคนตาบอดบางคนคลุ้มคลั่งบางศพหายไปกลางคืน และพบแค่เศษเล็บเท่านั้นที่เหลือมีความเชื่อว่าหินนี้ไม่ใช่แค่ของต้องห้าม แต่มันคือประตูผนึกจิตวิญญาณของอุซุมิโนะคุโรอิเมะหญิงสาวผู้ถูกหักหลังด้วยความรักและความกลัวของผู้คน จนกลายเป็นโยไคที่จ้องจะกลับมาแก้แค้น พิธีกรรมต้องห้ามว่ากันว่าหากใครอยากปลุกแม่มืด จากหินต้องทำพิธีในคืนพระจันทร์ดำ โดยใช้ผมของหญิงสาวตั้งครรภ์พันรอบหินแล้ว ให้เลือดหยดลงสามหยดตรงปลายยอดเสียงร้องไห้ในความมืดเสียงเล็บขูดจากใต้พื้นดินและเงาผู้หญิงในชุดขาวที่ไม่มีใบหน้า จะเริ่มปรากฏรอบศาลเจ้าจากนั้นคำสาปจะกระจายไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนอคำเตือนอย่าคิดแตะต้องหินสามเหลี่ยมอย่าแม้แต่จะจ้องมองมันนานเกินสามลมหายใจหรือเธอจะได้เห็นแม่มืด ในกระจกก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงลมหายใจของเธอเป็นครั้งสุดท้าย กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่น แท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น